เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบในมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับโดยได้อนุมัติและเห็นชอบในมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2563 เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับในเรื่องนี้นะครับนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในเรื่องของมาตรการด้านเศรษฐกิจโดยคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบมาตรการการดูแลผลกระทบโควิด -19 ระยะที่ 1 โดยพิจารณาดูแลทั้งผู้ประกอบการและประชาชนนะครับ และต้องเป็นมาตรการที่ทันกับสถานการณ์ตรงเป้าหมายแล้วก็เป็นการชั่วคราวตามความจำเป็นนะครับโดยมาตรการสำหรับผู้ประกอบการก็จะประกอบไปด้วย 1. สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำวงเงิน 1.5 แสนล้านบาทปล่อยกู้ 20 ล้านบาทต่อรายคิดดอกเบี้ยเพียง 2% ต่อปีเป็นระยะเวลา 2 ปีโดยเงินที่นำมาปล่อยกู้นั้นยืมมาจากสถาบันการเงินของรัฐไม่ได้ใช้จากงบประมาณ 2. มาตรการพักเงินต้นลดดอกเบี้ยขยายระยะเวลาชำระหนี้แก่ลูกหนี้สำหรับลูกหนี้ธนาคารของรัฐ 3. จากธนาคารแห่งประเทศไทยผ่อนปลนหลักเกณฑ์บางอย่างเพื่อให้สถาบันการเงินช่วยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ 3. กองทุนประกันสังคมให้เงิน 30,000 ล้านบาทเพื่อนำไปปล่อยกู้ให้กับสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง 3% ต่อปีนาน 3 ปี นอกจากนี้ยังมีมาตรการด้านภาษีประกอบด้วย 1. คืนสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการในประเทศลดอัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายเหลือ 1.5% จากเดิม 3% เริ่มเดือนเมษายนถึงกันยายน 2563 2. SME นำรายจ่ายดอกเบี้ยจากการกู้ซอฟต์โลนมาหักลดหย่อนภาษี 1.5 เท่าเริ่มเมษายนถึงธันวาคม 63 3. ส่งเสริมสถานภาพการจ้างงานโดยให้ SME นำรายจ่ายค่าจ้างในธุรกิจ SME หักรายจ่ายได้ 3 เท่า 4. เร่งคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการภายในประเทศถ้ายื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตคืนใน 15 วันหากยื่นกับ สรรพากรจะคืนภายใน 45 วัน เพื่อคืนสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการนะครับ ส่วนมาตรการอื่นๆก็จะประกอบไปด้วยการลดค่าน้ำค่าไฟ คืนเงินประกันมิเตอร์ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงพลังงานไปพิจารณาเงื่อนไขที่เหมาะสม ลดเงินสมทบประกันสังคมของนายจ้างและลูกจ้าง กระทรวงแรงงานจะไปพิจารณาตามความเหมาะสมอาจลดให้ 3-6 เดือน ขอความร่วมมือส่วนราชการรัฐวิสาหกิจลดค่าเช่าค่าธรรมเนียมให้ผู้ประกอบการเช่นลดค่าเช่าที่ราชพัสดุมาตรการช่วยตลาดหุ้นเพิ่มวงเงินประชาชนที่ซื้อหน่วยลงทุนเพื่อการออม สามารถมาหักลดหย่อนภาษีเพิ่มอีก 200,000 บาทจากเดิมได้ 200,000 บาทเป็น 400,000 บาทนะครับเป็นเวลา 3 เดือนเริ่มเมษายนถึงมิถุนายน 2563 ถ้ามีความจำเป็นก็พร้อมจะพิจารณาขยายเวลาเพิ่มให้อีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรียังได้พิจารณาให้กำหนดวงเงิน 20,000 ล้านบาทเพื่อเตรียมการไว้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 เช่นถูกเลิกจ้างสถานประกอบการกระทบ ลดวันทำงานลูกจ้างลงการเสริมศักยภาพบุคลากรซึ่งกระทรวงการคลังหารือกับสำนักงบประมาณในการกำหนดวงเงินและขอบเขตในการใช้เงินต่อไปและมาตรการสุดท้ายก็คือคณะรัฐมนตรีเห็นชอบยกเว้นอากรขาเข้าของวัตถุดิบเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเป็นเวลา 6 เดือนนับจากคณะรัฐมนตรีมีมติเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็คือมติคณะรัฐมนตรีนะครับในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับสำหรับในรายละเอียดแต่ละมาตรการเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ